สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับตัวนี้เป็นงานซ่อมเนาะตัว เอ่อ B and O นะครับ A เอ วัน นะครับตัวนี้ฝนตกนะฮะ <laughs> ก็ ช่วงนี้งานยุ่งๆหน่อยนะครับฝนตกก็ยังทำนะฮะยังไม่หยุดนะฮะเดี๋ยวทำเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพักนะฮะ นี่นะฮะ B and O นะครับ Beosound เอ วัน นะครับโอเค กล่องมาเป็นกล่องสวยงามเลยนะครับตัวนี้ นี่มาการก็คือ ชาร์จไม่เข้านะครับ อ๋อตูดชาร์จหายไปแล้วนะฮะ โอเคน่าจะอยู่ข้างในเนาะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเราจะซ่อมได้ไหมเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนเนาะเบื้องต้น ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับ ไม่ติดเนาะน่าจะแบตหมดแล้วแหละ ตัวนี้ ตัวนี้ผมเคยเปลี่ยนบ่อยอยู่นะครับเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะครับเยอะบ่อยๆอยู่มันเป็น มันหัก ตัวนี้เปิดไม่ติดเนาะนะฮะก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นอะไรมากเนาะน่าจะแค่แบบอารมณ์แบบเอ่อมันตูดชาร์จมันหักไปเนาะแล้วก็แบบ มันก็เลยแบบ ชาร์จไม่เข้าแล้วมันก็แบตหมดไปเลยอะไรเงี้ยเนาะแต่ผมก็กังวลอีกเรื่องนึงก็คือแบตหมดไว นะฮะ แต่ไม่เป็นไรเราเราแก้ในส่วนของเอ่อแจ็คชาร์จไปนะครับ นี่นะ อืมนี่นะครับอันนี้เป็นเสียบ โอเคนี่นะครับ ก็นี่เนาะ ดอกเบลเลอร์เลยนะครับดอกสวยดอกดูดีมีชาติตระกูลมากนะครับ โอเค ก็นี่ด้านในเนาะนี่นะฮะ อันนี้เป็นบลูทูธ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ถอดแบตเตอรี่ ล่าสุดผมยังไม่เห็นตูดชาร์จนะ ตอนแรกแต่ผมเขย่าเห็นมันเหมือนแบบมันมีอยู่นะแต่พอแกะมากลับไม่เจอนะครับ กลัวจะเข้าไปอยู่ในดอกประเด็นนะครับ เดี๋ยวลองหาดูก่อนหรือลูกค้าหรืออาจจะไปแกะมาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ไม่ไม่แน่ใจ แต่จริงอยากจะเจอในนี้นะ นะนี่นะฮะ แต่ไม่มีนะครับ จริงๆอยากใจอยากจะเจอวางอยู่ในนี้จะได้แบบว่า ดูขาดูอะไรมันเนาะนะแต่ไม่มีละ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ครับอือหือ มุดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ กลัวจะไปช็อตจังเลยมันจะไปแบบว่าบางทีมันกิ้งได้นะครับบางทีแบบ มันมันหลุดเนาะมันหลุดอยู่ข้างในเนาะแล้วแบตมันมีไฟอยู่เงี้ยแล้วมันก็กิ้งก็แคกก็แคกก็แคกไปเวลาเขย่าอะไรเงี้ยมันทำให้ช็อตได้นะ เนี่ยไปโดนอุปกรณ์พวกเนี้ย ก็ อยู่ที่ดวงนะฮะลุ้นลุ้นอยู่ที่ดวงอยู่เดี๋ยว เอ่อไม่ดวงเลยอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับเดี๋ยววัดแบตก่อน ถ้าแบตมีไฟไม่น่าเปลี่ยนแล้วนะฮะ <laughs> แต่ถ้าแบตไม่มีไฟ ผมเปลี่ยนให้นะฮะ ก็จะมาลุ้นว่าจะติดไหมนะฮะแต่ถ้าแบตมีไฟแล้วยังเปิดไม่ติดเนี่ย ไม่น่าทำแล้วนะฮะ แบตไม่มีไฟเลยนะครับ ก็ต้องลองลุ้นดูนะครับแบตเป็นศูนย์เลย โอเค ต้องมาลุ้นก่อนนะฮะว่าจะได้ไหมเนาะ มาเป็นกล่องสวยงาม เดี๋ยวจะต้องเอาเมนบอร์ดออกขึ้นมา โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากที่เอ่ออันนี้นะครับ จัดให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ผมกังวลเรื่องเดียวเลยคือเอ่อตอนที่ตู้ชาร์จมันหลุดมาเนี่ยมันอาจจะไปโดนอะไรอย่างนี้นะครับคือโดนแบบเพราะมันเพราะตอนผมเขย่าอ่ะผมรู้เลยว่ามันกิ้งอยู่ในเนี้ย มันก็แค่ก็แค่ก็แค่อยู่ในเนี้ยซึ่งโอกาสที่มันจะแบบ ไปโดนอุปกรณ์พวกเนี้ยที่มันเนี้ยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นโลหะนะฮะมันจะกิ้งไปกิ้งมานะฮะโอกาสที่มันจะช็อตเนี่ย มีค่อนข้างสูงนะฮะก็ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับตอนนี้ผมจะใส่แบตแบบไอ้ใส่น็อตแค่แบบ แค่พอล็อกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะลองชาร์จอย่างเดียวก่อน จะลองชาร์จแล้วดูกระแสชาร์จ ว่าเข้าไหม แบตอยู่ทรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองชาร์จ ไม่เข้า เฮ้ย ไฟแดงอ่ะ นี่นะครับ ไฟแดงนะ แต่ไม่เข้า เฮ้ย มาแล้ว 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 พยายามชาร์จแล้วครับ พยายามชาร์จแล้ว คือเมื่อกี้แบตมันมีศูนย์เลยไง พยายามชาร์จ แบตเสื่อมเปล่า นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่นะครับ มาแล้วครับ นี่นะ กระแสชาร์จมานิดนึงแล้วนะฮะ ตอนแรกกระแสชาร์จเป็นศูนย์เลย นะฮะ มาแล้ว มาแล้ว แต่ลองดูก่อน เราชาร์จทิ้งไว้นะครับ ดูอาการ ตอนนี้เข้าแล้วนะฮะ ขึ้นเนี่ย ชาร์จแดงแล้ว ก็ลุ้นว่าจะชาร์จได้จนเต็ม คือคุมห่วงที่สุดเลยคือกลัวแบตมันจะเสื่อม นะครับ แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะเปิดติดแล้วแหละ เพราะว่ามันแบบ มัน มันชาร์จเข้าแล้วอะเดี๋ยวลองชาร์จก่อน เดี๋ยวทิ้งไว้สักสามสิบนาทีชั่วโมงเนาะ ชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อ โอเคนะครับผมนะฮะ ก็ตอนนี้เดี๋ยว คือใจร้อนนะฮะ อยาก อยากฟังเสียงนะฮะ ก็ เดี๋ยวประกอบไว้ก่อน เอ๊ะ ผมก็ปิด เมื่อกี้ผมก็ถอดแบตไปแล้วนะ แต่ดันติดเองนะฮะ ไม่เป็นไร ที่เราก็ถอดแบตไปแล้วนะ สวิตช์มันค้างเหรอ ก็ไม่ค้างนะ แล้วเขาติดเอง คือ คืออะไรไม่รู้นะ ตอนนี้นะ <laughs> ก็อยากฟังเสียงลองฟังดูนะ เดี๋ยวลองเสียบก่อน วันนี้ อืม ยังไงไม่รู้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวลองดู แบตไฟไม่พอมั้ง นี่ชาร์จไว้ประมาณสักสิบนาที ยี่สิบนาทีครับ อาจจะแบตไฟไม่พอนะฮะ เดี๋ยวลองก่อน ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ แต่เอาตรงก็กินกระแสน้อยอยู่นะครับ คือ คือตอนนี้กินกระแสในการชาร์จแต่ก็น้อย เออ เมื่อกี้ผมก็ลืมวัดขั้วแบต มีไฟเพิ่มมายัง วัดไฟดีกว่า ชัวร์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง เรื่องเรื่องกลัวน็อตร่วงใส่บอร์ด เดี๋ยวลองดูไฟก่อนนะครับ ตอนแรกมันศูนย์อะแต่ตอนนี้จะเพิ่ม ถ้าแบตมันดีอยู่มันชาร์จประมาณนี้มันน่าจะมีไฟขึ้นมาบ้างละ แต่อาจจะยังไม่เต็มอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่มาแล้วมาแล้วหกโวลต์กว่านะครับ มาหกโวลต์กว่านะครับ แสดงว่าแบตยังยังได้อยู่นะ แต่ว่ามันต่ำ เหมือนมัน low battery อยู่นะครับ ก็ ต้องชาร์จต่อไปเรื่อยๆ แสดงว่ากระแสชาร์จเขาไม่ได้เยอะนะ เขาชาร์จแค่ ชาร์จแค่ ศูนย์จุดหก เอง แค่หกร้อยมิลลิแอมป์นะครับชาร์จ นี่เขาไม่เน้นแบบไม่ได้เน้นแบบชาร์จไวนะฮะ น่าจะเน้นถนอมแบตนะครับ โอเคนะครับ ก็คิดว่าน่าจะนะฮะ เดา คิดว่าน่าจะใช้ได้นะ นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราชาร์จทิ้งไว้ก่อนยาวๆนะครับ ดูอาการมันมีไฟมาประมาณหกโวลต์กว่าแล้ว แต่มันยังไม่เต็มนะ มันยังแบบประมาณอาจจะ low battery อยู่นะครับ คือยังไม่พร้อมสำหรับเปิดนะครับ นะตัวนี้นะครับกับ B B N O นะครับ B O Sound นะครับ เอ วัน นะฮะ นี่นะครับ อยากจะลองฟังเสียงด้วยประเด็นนะนะเรานะ อืม โอเค นั่นนะดังกึกแล้วล็อก ก็เดี๋ยวชาร์จไปต่อเนื่องก่อน โอเคนะครับผมนะ หลังจากที่ เราทำเสร็จเนาะ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ B N O B N O B O Sound เอ วัน นะ Gen ทู เนาะนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ หลังจากที่ ก็ ชาร์จทิ้งไว้ นะฮะ พักหนึ่งนะฮะ ประมาณสักชั่วโมงนะฮะ มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อย ก็ยังชาร์จเข้าอยู่นะครับ แต่ว่า อาจจะพอใช้ได้แล้วอ่ะถอดก่อน นะครับ คอนเน็กได้แล้ว ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจดีกว่านะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเพลงนี้เดี๋ยวมันนั่นนะฮะ มันเดี๋ยวมันเป็นลิขสิทธิ์ เพราะว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์เพลงอะนะฮะเนาะ จะลงคลิปไม่ได้นะ เรียบร้อยนะครับ ตัว B and O เนาะ สวยอยู่ดูนะ นี่นะฮะ เสียงดีทีเดียว โอเคนะครับผมนะฮะ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับผมนะ สวัสดีลูกค้านะครับ ของลูกค้าตัว B and O เนาะที่ส่งมาซ่อมนะครับ นี่นะ นี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แล้ว ชาร์จ โอเคนะครับ ชาร์จเข้าแล้ว กระแสชาร์จ นี่นะฮะ หนึ่งจุดหก เอ้ย ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ โอเคนะครับ ผ่านแล้ว ก็จากตอนแรกที่มัน หลังจากที่เราซ่อมเสร็จเนาะ เราก็ ก็แบตมันก็ไม่มีเลยเนาะนะฮะ ก็ ก็ชาร์จจนตัวนี้เปิดได้แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปิดลองทิ้งไว้ เดี๋ยวลองชาร์จดูอะไรดูก่อนเนาะนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไง เดี๋ยวให้แอดมินส่งงานให้เนาะนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ